มันแก่มากๆ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็คือ มันมีรังต่ออยู่ด้วย
วายล้างต่อ
เฮ้ยเราเกือบซวยแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเอาผึ้งในดงกล้วยนะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ค่อยมีนะที่อยู่ในดงกล้วยน้องขวัญเนาะเคยเจอไหมลูก
ใช่ ไม่เคยเจอ
หนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้เนี่ยไปดูกันไปมาไปเอาเลยดีกว่าลุย
เป็นกล้วย
เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามัน มาอยู่ได้ไงแบบนี้เนี่ย ต้นไม้ไม่อยู่นะมาอยู่ในดงกล้วย ฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ยมาดูทุกคน เห็นไหมนั่นนั่นนั่น นู่นนู่นเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย เห็นปะ ชัดๆเลยเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเอาเลยมา เดี๋ยวลมควันก่อนนะ
ว้าวเริ่มจากการทำให้ผึ้งมันเมากันนะคะ ขอที่ถ่ายออกมา นี่ แต่ยังไม่เห็นผึ้งนะว่าทำให้มันเมาอยู่
หนูมาดูใกล้ๆฝั่งนี้เนี่ยมาดูฝั่งนี้
นี่
โอ้ยมันกำลังจะร้างนะทุกคน
คือ รังผึ้งที่มันกำลังจะล้างทุกคนมันแก่มากๆ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็คือ มันมีรังต่ออยู่ด้วย
วายล้างต่อ
เฮ้ยเราเกือบซวยแล้ว มันมีรังต่ออยู่ด้วยนะ เฮ้ย มันอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย อันตรายแล้วงานนี้
อันตราย
มันมีผึ้งแล้วก็มีรังต่ออยู่ด้วยแต่รังต่อมันกำลัง รังเล็กอยู่นะ นี่มาแล้วเนี่ยมาดูรังต่อดิ ต่อนี่ มา ดูรังต่อแล้ว มันเป็นรังต่อรังเล็ก เนี่ยมาดู ดูนะ นี่เห็นไหม ดูนะให้ดูอะไร รังผึ้งกับรังต่ออยู่ด้วยกันอันนี้รังผึ้งอันนั้นรังต่อกำลังสร้างเห็นไหม โอ้โหอะไรกันเนี่ย ดูดิ โหมันกำลังจะร้างแล้วทุกคน เห็นไหม ไม่ค่อยมีน้ำแล้ว นี่รังต่ออยู่นี่ครับ รังผึ้งกับรังต่ออยู่ด้วยกัน เป็นไปได้ไงครับเนี่ย แต่มันเป็นไปแล้วครับดูครับนี่ฮะโอ้โห ยอดไป
ต่อไปคุณเป็นคนปัด
อยากปัดด้วยเหรอ ได้ นี่มาแล้ว ขาดเหมือนเดิม ดูอีกแล้ว ขาดอีกแล้วขาดอีกแล้ว มันกำลังจะล้างนะดูสิเห็นไหม น้ำไม่ค่อยมีแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ